อยู่กันต่อนะคะประเด็นทริปฮาวายบางคนก็บอกว่าจิกก็จิกไปไม่อยากตอบโต้นะคะนายพีรศักดิ์พอจิตค่ะรองประธานสนช.คนที่2นะคะให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่
อืม
นายสามารถแก้วมีชัยนั่นเอง <laughs> อดีตสสเชียงรายนะคะพรรคเพื่อไทยค่ะกล่าวโจมตีสนช.ว่านิ่งดูดายไม่ยอมตั้งกระทู้ ตรวจสอบการใช้งบประมาณ 20.9 ล้านบาทของคณะพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ยนะคะที่ไปร่วมประชุมรัฐมนตรีกลาโหมอาเซียนสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะคะ ที่รัฐฮาวายสหรัฐอเมริกานั่นเองโดยนายพีรศักดิ์บอกว่าขอยืนยันสนช.ไม่ได้นิ่งดูดายแต่ตนไม่อยากตอบโต้ในทำนองโต้เถียงขณะนี้กำลังเดินเข้าสู่โรดแมประยะที่ 3 หลังร่างรัฐธรรมนูญผ่านประชามติและร่างกฎหมายลูกจากนั้นก็จะมีการเลือกตั้งมีสสซึ่งสสคงจะทำหน้าที่การตั้งกระทู้ถาม ตนไม่อยากไปต่อความยาวสาวความยืดเพราะสนช.ไม่ใช่คู่ขัดแย้งไม่อยากเปรียบเทียบกับใครสนช.เข้ามาทำหน้าที่ให้บ้านเมืองช่วงระยะเปลี่ยนผ่านทำงานอย่างเต็มที่เท่านั้น ถามเป็ดตอบไก่ อะไรเนี่ย
ประเด็นน่ะจำได้ใช่ไหม ที่เขาตั้งสนช แล้วคสช.ก็เป็นคนพูดเองว่าสนชเนี่ยทำหน้าที่เป็นฝ่าย
อืม
นิติบัญญัติทำหน้าที่แทนสสและส
ค่ะ
สว
ว
อืม
ซึ่ง ถ้าในสภาปกติที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ย มันเกิดความไม่เหมาะสมในการใช้งบประมาณซึ่งเป็นภาษีประชาชนมันจะเกิดการถ่วงดุลในสภา
อืม
โดยฝ่ายตรวจสอบก็คือฝ่ายค้านจะตั้งกระทู้ถามหรือแม้กระทั่งพรรคเดียวกันเองก็ตั้งกระทู้ถาม
อืม
ถ้ามองว่าไม่เหมาะสมแต่สนช.ในเมื่อคุณเนี่ยบอกอยู่แล้วว่าคุณทำหน้าที่แทนทั้งสสและสวไม่ใช่แค่คุณมายกมือผ่านกฎหมาย
อืม
เน้นนะคะไม่ใช่แค่มายกมือผ่านกฎหมายคุณต้องทำหน้าที่นี้ด้วยแล้วคุณมาบอกอ๋อไม่อยากตอบโต้ไม่อยากเถียงเดี๋ยวต่อความยาวสาวความยืดก็เนี่ยทำตามรถแมพอยู่เดี๋ยวสสมาเดี๋ยวสสเขาก็ตั้งกระทู้ถาม
ตั้งกระทู้ถามเอง
เฮ้ย ทุกรัฐบาลเขาไม่ได้เหมือนรัฐบาลนี้นะคะที่เขาจะมาย้อน อดีตนำสู่อนาคตอ่ะ
อืม
ไม่ใช่ไม่มีตำแหน่งแล้วก็ยังมาถอดถอนแต่ไอเนี่ยมันควรตั้งในสภาในขณะที่บริหารงานอยู่
ไม่แล้วแบบตอบ
ปัจจุบันนะคะปัจจุบัน
ออกแนวไม่อยากยุ่ง
เออไม่ยุ่งไม่ได้อ่ะ
คือ ปัจจุบันไม่อยากยุ่งแล้วคุณไปยุ่งเรื่องถอดถอนอะไรเขาทำไมอ่ะ
เออ
ก็ปัจจุบันไม่ถนัดถนัดแต่เรื่องอดีต
ขนาดอดีต
เออ
ถนัดแต่เรื่องย้อนอดีต
พอถ้าเมื่อไหร่ที่แตะปัจจุบันเก้าอี้สวก็จะปิววิวผ่านหน้าไปืทันที
อ มทั้งตำแหน่งสนชปัจจุบันแล้วก็ตำแหน่งสวในอนาคต
ถ
นีู่ไง
ก
ก็ดูเอาเถอะกรณีของทางพลเอกปรีชาจันทร์โอชา
นี่ไง เออ
เรื่องฝ่ายแม่ผ่องพันธ์เรื่องลูกชายอย่างเงี้ยก็บอกว่าอันนั้นเขาไม่ได้เป็นสนช
ค่ะ
หมายถึงว่าคนที่ทำอ่ะ
คุณผ่องพันธ์เนี่ยนะ
ไม่ได้เป็นสนช ตัวบิ๊กติ๊กอ่ะ
เออ
ไม่ได้ไปทำอะไรแบบนั้นไงจะไปตั้งกระทู้สดถามจะไปอภิปรายอะไรไม่ได้
เออดีเนาะ
แบบนี้ก็มี
เนี่ย
ตรรกะแบบนี้ก็ดีเหมือนกัน
ในตอนท้ายเนี่ยคุณพีรศักดิ์เขาก็บอกอยู่แล้วว่าสนช.เข้ามาทำหน้าที่ให้บ้านเมืองช่วงระยะเปลี่ยนผ่านทำงานอย่างเต็มที่เท่านั้นไง
เดี๋ยว
ถอดถอนนี่คงเป็นงานอย่างหนึ่ง
บิ๊ กติ๊กแกไม่ใช่สนชเหรอ
เป็น
แก
เป็นสนช
ค่ะแต่แก
เป็น
แต่หมายถึงว่า
อ้างว่าที่ทำอะคือเมีย
เมีย
อ๋อเมียแล้วลูก
อืม
ลูกอันนี้แกไม่ได้อ้างแต่สนชอ่ะเขาอ้างว่าบิ๊กติ๊กไม่ได้เป็นคนทำเพราะฉะนั้นก็เลยไม่ต้องตรวจสอบอะไร
ค่ะ เออ
อืม
อ๋อแต่พอดีเพิ่งจะผ่านกฎหมายมา
อ๋อไอ้ผลประโยชน์ทับซ้อนเนี่ยมันต้องพูดถึงเพราะกฎหมาย่ยังไม่บังคับ
ใช
อ๋อไอ้เจ็ดชั่วโคตรนั่นน่ะนะ
ก็บอกแล้วว่าไม่ทับไม่ซ้อน
สี่ชั่วโคตร
แต่มันวางอยู่เลย
วางข้างบน
อ๋อ
แต่ไม่ได้นิ่งดูดายนะจ๊ะแต่คนที่จะทำหน้าที่ในการอภิปรายก็คือสสในอนาคตไงอยากต่อความยาวสาวความยืด
เออดี
แต่แบบทำทุกอย่างจะว่าไปเนี่ย แล้วแต่เหอะค่ะไอ้มาตรฐานคุณธรรมจริยธรรมเดี๋ยวท่านก็ต้องยกมือผ่านกันไม่ใช่เหรอจะว่าเก่งแต่อดีตก็ไม่ใช่ก็วางแผนไปถึงอนาคตเว้นไว้ก็แต่ปัจจุบันเท่านั้นเองเนี่ยนะคะ
อืม อืม
อืม
ก็ดีอะค่ะอย่างนี้ก็ได้ด้วย
ค่ะได้
อืม
นี่แหละ
หมดแหละ
สนช.ที่ควรจะต้องทำหน้าที่ในการตรวจสอบก็ไม่ทำ หน่วยงานองค์กรอิสระที่ควรจะต้องทำหน้าที่ตรวจสอบก็ไม่ทำเหมือนกันนะคะแม้ว่าผลจากสตง.จะออกมาจบปิ๊งใส่กิ๊กคุณศรีสุวรรณจันยาก็ยังคงต้องเดินหน้าต่อไปนะคะเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย บอกเลยค่ะว่าสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยเนี่ยยังคงเดินหน้าตรวจสอบนะคะกรณีทริปฮาวายที่มีมูลค่า 20 ล้าน 9 แสนบาทของพลเอกประวิตรอย่างต่อเนื่อง คุณศรีสุวรรณยังยืนยันด้วยนะคะว่าในวันนี้ค่ะเวลา 11 นาฬิกาเนี่ยจะเดินทางไปยื่นคำร้องยังผู้ตรวจการแผ่นดินที่สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินชั้น 9 ศูนย์ราชการอาคารบีในกรณีความผิดตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยประมวลจริยธรรมของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองพุทธศักราช 2551 และพฤติการที่ขัดต่อค่านิยมหลัก 12 ประการของหัวหน้าคสช.ในขณะที่ฝากฝั่งของคุณพิสิทธิ์ลีลาวชิโรภาสนะคะผู้ว่าการของสตง.เนี่ยค่ะบอกว่าการรายงานข้อมูลไปยังคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินหรือว่าคตง.คงแจ้งไปได้ แต่เรื่องข้อเท็จจริง ยังไม่สามารถให้ข้อมูลเพื่อวินิจฉัยได้ เพราะถึงอย่างไรต้องรอรายละเอียดการวางบิลรับเงินอย่างเป็นทางการของการบินไทยก่อน ก็น่านะคะแม้คุณศรีสุวรรณจะยังคงยืนยันที่จะเดินหน้าต่อไป ยังจะไปที่สตง.อยู่นะคะ แต่คุณพิสิทธิ์แกก็บอกไว้ว่าในส่วนของแกเนี่ยจบปิ๊งเดี๋ยวแกก็จะส่งเรื่องให้กับคตง.เนี่ยดำเนินการต่อ คือไอ้ข้อเท็จจริงเนี่ย แกบอกว่ายังไม่สามารถให้ข้อมูลเพื่อวินิจฉัยได้นะ ยังไงก็ต้องรอการบินไทยก่อนก็อีก2 เดือนนะคะ
ค่ะ
ก็รอกันไปพอถึงวันนั้นก็คงจะลืมๆกันไปแล้วนะคะ
นะเรามาดูกันต่อค่ะกับกรณีที่สอตช.นะคะได้มีการนัดถกกันเพื่อที่จะหาผู้ที่จะต้องมารับผิดชอบอีก 80% นะคะหลังจากที่คุณยิ่งลักษณ์รับผิดชอบ 20% จากการเสียหายในเรื่องของโครงการจำนำข้าวนะคะที่กระทรวงยุติธรรมค่ะพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะคะในฐานะประธานศูนย์อำนวยการต่อต้านการทุจริตแห่งชาติหรือว่าสอตช.ได้เป็นประธานในการประชุมตรวจสอบเจ้าหน้าที่ทั้งรัฐแล้วก็ระดับนโยบายรวมไปถึงระดับปฏิบัติและก็เอกชนนะคะที่เกี่ยวข้องในโครงการรับจำนำข้าวในส่วนของความเสียหายอีก80%หรือว่าวงเงิน 1.42 แสนล้านบาทตามมติครม.เมื่อวันที่ 27 กันยายนที่ผ่านมาได้มอบหมายให้สอตช.เป็นหน่วยงานหลักร่วมกับหน่วยงานปราบปรามทุจริตทั้งหมดในการตรวจสอบกรณีดังกล่าวโดยเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมก็คือนายประยงปริยจิตเลขาธิการปปท.นะคะในฐานะเลขานุการสตช.แล้วก็มีปปช.มีสตง.นะคะกระทรวงการคลังกระทรวงพาณิชย์สำนักนายกแล้วก็กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า DSI ใช้เวลาในการประชุมเนี่ยค่ะคุณผู้ชมประมาณ 45 นาทีนะคะ โดยพลเอกไพบูลย์บอกก่อนประชุมว่าสำหรับการประชุมในวันนี้เบื้องต้นเนี่ยจะต้องมีการกำหนดแบ่งหน้าที่รับผิดชอบแล้วก็แผนงานตามกรอบส่วนตัวประมาณที่มีการประเมินไว้เนี่ยนะคะ 2-3 เดือนต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายรวมถึงเป็นประเด็นที่ประชาชนให้ความสนใจจึงต้องขอเวลาสักระยะหนึ่งส่วนรายละเอียดอื่นๆนั้นจะขอให้สัมภาษณ์ภายหลังการประชุมอีกครั้งหนึ่งก็เลยเข้าประชุมประชุมเสร็จปุ๊บค่ะออกมาอีกทีนึงเนี่ยบ่าย 3:30 พลเอกไพบูลย์บอกว่าวันนี้ยกเลิกการประชุมออกไปก่อนเนื่องจากผู้แทนของกระทรวงการคลังไม่ได้เดินทางมาร่วมประชุมในครั้งนี้ด้วย อย่าลืมว่าเวลาที่เราทำงานทั้งหมดจะต้องเป็นมติจากที่ประชุมเมื่อหน่วยงานหลักไม่มาก็ไม่สามารถประชุมได้จากนี้จะรายงานพลเอกประยุทธ์นายกให้ทราบในที่ประชุมครม.วันนี้นะคะเขาจะประชุมครม.อย่างไรก็ตามไม่ทราบว่าทำไมกระทรวงการคลังไม่เดินทางมาร่วมประชุมในครั้งนี้ พลเอกไพบูลย์บอกผมเนี่ยได้ขอโทษในที่ประชุมวันนี้ผมต้องการประชุมเป็นองค์คณะทำงานหากสื่อที่อยู่ในกระทรวงยุติธรรมจะเห็นว่าผมทำงานไม่ได้ออกจากความคิดผมทุกๆคณะกรรมการผมจะพูดถึงมติที่ประชุม ให้ทำยังไง ผมเคารพที่ประชุมเพราะที่ประชุมจะมีองค์กรอื่นหน่วยงานอื่นทำงานด้วยไม่ใช่กระทรวงยุติธรรม ไม่ใช่เฉพาะกระทรวงยุติธรรมนะคะฉะนั้นจึงไม่สามารถพูดความเห็นส่วนตัวได้อันนี้ก็เช่นเดียวกันแล้วก็เป็นคดีใหญ่เมื่อองค์ประชุมไม่ครบก็เลยไม่สามารถประชุมได้แล้วก็ยังเป็นการประชุมครั้งแรกด้วยนะคะ นักข่าวก็เลยถามว่าจะมีการประชุมอีกครั้งในวันไหนบิ๊กต๊อกบอกว่ายังไม่ทราบว่าจะประชุมอีกครั้งเมื่อไหร่จะให้เลขานุการสอตช.ทำหนังสือถึงปลัดกระทรวงการคลัง ผมเนี่ยเป็นผู้เซ็นหนังสือด้วยตัวเองถือว่าเซ็นในหน้าที่ดังนั้นต้องให้สอบถามว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงไม่มาประชุมในครั้งนี้เพราะว่าคนอื่นเนี่ยเขารู้กันหมดขนาดสื่อมวลชนเนี่ยยังรู้เลยอีกทั้งไม่ได้ทำอะไรโดยพลการผมนั่งอยู่ในครม.ก็ครม.สั่งมาก็รีบให้ทำแล้ว ถ้าท่านไม่มาจะประชุมกันได้ยังไงนี่แกโมโหเลยนะคะ นักข่าวก็เลยรายงานค่ะว่า สำหรับการประชุมเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะที่ประชุมเนี่ยไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนเข้าบันทึกภาพก่อนการประชุมภายในห้องประชุมด้วยนะคะแล้วก็มีข้อความติดอยู่บริเวณประตูห้อง ประชุมบอกว่าเป็นการประชุมลับ โดยพลเอกไพบูลย์ไม่พอใจที่กระทรวงการคลังเนี่ยไม่ได้ส่งผู้แทนหรือว่าบุคคลที่เกี่ยวข้องมาร่วมประชุมแต่อย่างใดนะคะและจากกรณีดังกล่าวค่ะก็เลยสอบถามไปยังปลัดคลังนะคะเจ้าของฉายาเห็บโมเดลเห็บสยามโมเดลเนี่ยค่ะ นายสมชัยสัจพงศ์บอกว่าเป็นความผิดพลาดของการประสานงานภายในกระทรวงการคลังหน่วยงานที่จะต้องไปประชุมก็คือกรมบัญชีกลางเพราะว่าเป็นกรมที่สรุปตัวเลขความเสียหายโครงการจำนำข้าว แต่ตนเนี่ยได้ส่งเรื่องไปยังสำนักงานเศรษฐกิจการคลังแทนต่อมาพอรู้เรื่องว่ามีความผิดพลาดเกิดขึ้นก็รีบแจ้งกลับไปยังกรมบัญชีกลางเพื่อให้ไปประชุมกับสอตช.แต่ก็ไม่ทันการเสียแล้วจึงได้โทรศัพท์ไปขอโทษพลเอกไพบูลย์นะคะที่ไม่มีตัวแทนเข้าประชุมแล้วก็บอกว่าเป็นความผิดของผมเอง นายสมชัยสัจพงศ์
อืม
ไม่ไปประชุมตัวแทนคลังไม่มีประชุมเขานัดแรกล่มเลยเป็นการประชุมครั้งแรกด้วยนะคะ
ค่ะ อืม
ทำไมงั้นนะฮะ
อืม
ไม่ไปเสร็จปุ๊บก็มาอธิบายบอกว่าอ๋อที่ไม่ไปเนี่ยคนที่จะต้องไปก็คือกรมบัญชีกลางเพราะว่าเป็นคนสรุปตัวเลขความเสียหาย
อ
ซึ่งมันเป็นความผิดพลาดในการประสานงานภายในคลังเอง
ืม โอ
อ้าว
้
ก็สรุปเป็นความผิดของคลัง
ไม่รู้ว่าก็ใช่
อ่ะแล้ว
แต่กรมบัญชีกลางไม่ไป
อ้าว
ไม่เกี่ยวกับปลัด
อ้าว
โอ้
แต่ที่แน่ๆพลเอกไพบูลย์บอกแล้วว่าจะเอาเรื่องนี้ไปฟ้องนายกในที่ประชุมครม.
ไม่ใช่ไปรายงานไม่ได้ไป
ไป
ไปรายงาน
ฟ้อง ไปรายงาน
รายงาน ตายจับให้แน่นนะฮะ
อันนี้เกี่ยวกับการเซ็นไหม
เก้าอี้เนี่ย
การเซ็นอ่ะ
เขายังดูอยู่เขาจะแบ่งงานกันเป็นส่วนนี่ไง
ยัง คือดูว่ามันความเสียหายอะไรยังไงจะจัดการอะไรยังไงนู่นนี่
เนี่ยกรอบส่วนตัวเนี่ย
หรืออาจจะ
นั่น
ช่างแล้วว่าระหว่างหลุดจากเก้าอี้กับมีคดีเอาอะไรด
อีืม
เขาจะกำหนดความรับผิดชอบ
เป้า
อ
อ๋อ
ว่าใคืรดูแลเรื่องอะไรเพราะมันไปหลายส่วน
ม
DSI พาณิชย์คลัง
อ
นู่นืนี่นั่นปปทปปชไปหมดอ่ะ
ม ค่ะ
แต่คลังไม่ไปไง เขาก็เลยทำอะไรไม่ได้เริ่มไม่ได้เสร็จก็เลยโมโหเลยทีนี้
โอ
อืม้
ก็โทรศัพท์ไปขอโทษมันเป็นความผิดของผมเองครับท่าน ขอให้ทันนะฮะขอให้เรื่องนี้อย่าเพิ่งถึงหูนายกแต่น่าจะถึงแล้วแหละ
ถึงแล้วแหละ
ตื่นเช้ามาแกกินกาแฟแกก็กางหนังสือพิมพ์อ้าวไม่เข้าประชุมนะ
อืม
นี้
หรือเผลอๆมีคนรายงานตั้งแต่เมื่อ
นะฮะ
เมื่อว
วานแล้ว
ถูกเขายิ่งเร่งๆอยู่
าน เอ
เออเดี๋ยวมัน
อ
ไม่รู้ว่าเขารีบเนี่ย
ไม่ทัน ปีหน้าแล้วมันจะหมดแล้ว
หรือรีบเฉพาะของคุณยิ่งลักษณ์
ไม่หรอก
<laughs> เสียงสูงมาก
ก็ 20%เอาไปก่อนที่เหลือเดี๋ยวค่อยหาไม่ได้รีบเฉพาะคุณยิ่งรักหรอก
เออ เออ
ว่าตามเหตุผล
ตามนั้นแหละ
อืม เงินตั้งเยอะนะ อืมจะได้เอาไว้บินไปต่างประเทศ
บ้าคนละเรื่องมันไม่เกี่ยวกันเลย
เอาเหรอ เอาไม่เกี่ยว
บินไปต่างประเทศไปทำงาน
เอา
โอ้เจอทริปฮาวายเข้าไปฉันว่าไม่มีใครกล้าเช่าเหมาลำไปแล้วล่ะ
เข็ด
ไม่แน่หรอก ไม่แน่หรอกมันเป็นความจำเป็นเร่งด่วนที่จะต้องเช่าเหมาลำไปเพื่องานของชาติไง
จริงเหรอ เออ
ดิฉันเชื่อว่ามีอีกเดี๋ยวรอดูเหอะ
เช่าอีกก็โดนอีกอะ
ก็ ถ้าเช่าเหมาลำโดนอะไรล่ะโดนอะไรล่ะ
ก็ปัจจุบันมันไม่
อย่างน้อย
ยังไม่มีอะไร
ผิด
สังคมไง
เลย
เออ
สังคมก็ได้เห็นกัน
อ้าว ทำอะไรได้ปะล่ะ
เออ
เราแคร์สังคมและโลกด้วยเหรอคะ
เออทำอะไรได้ปะล่ะ
เพื่อชาติค่ะท่องไว้เพราะว่าคนรักชาตินี่มันเยอะ
นี่ เออ เผลอๆอาจจะแบบตักกะกลับเคสเดียวแล้วเป็นประเด็นเหมาลำกันไปให้หมดเลยปะเออ
เอ อมันจะได้ถ้าเป็นก็เป็นไปพร้อมๆกัน
มันเป็นเชื้อนะไอเหตุ
เออ
อืม
ต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็ยิ่งซ้ำเติมเข้าไปอีกระวัง
อืม ก็คนรักชาติเขาไม่ได้มาท้วงอะไรนี่เขาไม่ได้ออกมาชุมนุมประท้วงเรียกร้องให้ออกไปจากตำแหน่งนี่
เออ
เออ
โอ้ยังเงียบ
โอ้ยติด
ได้
ปากกันอยู่
ก็ทำกันเข้าไปทำกันต่อ
คอ
ทำไปเลยค่ะ
ไปเดี๋ยวก็รู้เองว่าอะไรจะเกิด
เงินของพวกเราใช้กันไปใช้วนไปเลยค่ะ
เออ
อีกเรื่องหนึ่งค่ะมาดู
ดีใจ
คุณภักดีโพธิสิรินะคะที่เป็นกรรมการปปชนะคะก็อย่างที่เราได้ทราบข่าวคราวกันไปในตอนนี้ตำแหน่งชัดแล้วว่าขาดคุณสมบัติในการดำรงตำแหน่งเมื่อวานนี้2บุคคลค่ะของพรรคเพื่อไทยคุณสุรพงษ์
อืม
โตวิจักษณ์ชัยกุลพร้อมด้วยคุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะนะคะก็เดินทางไปที่สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินค่ะก็ไปยื่นหนังสือเพิ่มเติมเพื่อทวงถามถึงความคืบหน้าในการตรวจสอบข้อเท็จจริงต่อนายพิสิทธิ์ลีลาวชิโรภาสผู้ว่าการสตง.
กรณีการจ่ายเงินเดือนแล้วก็ผลตอบแทนให้กับนายภักดีโพธิสิริกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปช.ที่เคยยื่นให้กับสตง.ไปตั้งแต่วันที่ 25 ธันวาคมในปี 57 นะคะจากการไม่ได้ยื่นหนังสือลาออกจากการเป็นกรรมการบริษัทองค์การเภสัชกรรมเมริเออร์ชีววัตถุจำกัดแต่กลับยื่นใบลาออกไปที่องค์การเภสัชกรรมซึ่งเป็นคณะนิติบุคคล โดยตามคำให้การของผู้ว่าสตง.ต่อศาลก็ยืนยันว่าการลาออกของนายภักดีนั้นไม่ถูกต้องไปตามกฎหมายรวมถึงลาออกจากตำแหน่งกรรมการรัฐวิสาหกิจล่วงเลยเวลาที่กฎหมายกำหนดคือ 15 วันจึงแสดงว่านายภักดีไม่ได้เคยรับเลือกให้เป็นกรรมการปปช.มาตั้งแต่ต้น ดังนั้นจึงควรดำเนินการเรียกคืนเงินเดือนและผลตอบแทนอื่นใดของนายภักดีคืนให้แก่รัฐโดยไม่จำเป็นให้สนช.ถอดถอนเนื่องจากไม่มีคุณสมบัติที่สามารถเป็นได้ตั้งแต่ต้น พร้อมขอความเป็นธรรมดำเนินการตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดตรงไปตรงมา คุณเรืองไกรก็เลยกล่าวนะคะว่าคดีที่นายภักดีเคยตัดสินไปถือว่ามิชอบเนื่องจากองค์คณะ กรรมการไต่สวนมิชอบเนี่ยจะมีคำถามว่าแล้วจะคืนความเป็นธรรมอย่างไร นายพิสิทธิ์ก็เลยบอกนะคะบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยชัดเจนแล้วว่ากระบวนการเข้ามาของนายภักดีไม่ได้ลาออกตามที่กฎหมายกำหนดแต่ได้ส่งให้กระบวนการอื่นที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นสนช.ซึ่งส่งเรื่องไปเมื่อปี 58 แต่สนช.ส่งกลับมาและยังไม่มีการพิจารณาในส่วนนี้ เมื่อไม่นานนี้จึงส่งเรื่องไปยังประธานปปช.อย่างไรก็ตามเตรียมพิจารณาเองเพิ่มเติมเพื่อหาทางปกป้องเงินแผ่นดินควบคู่กับการแจ้งไปยังปปช.ด้วย ดังนั้นนะคะสตง.นี่แหละก็บอกว่าขอเวลา1สัปดาห์ว่าจะสามารถระบุได้ว่ามีช่องทางการเรียกเงินคืนได้อย่างไรผ่านทางช่องทางแพ่ง แล้วก็การรับผิดทางละเมิดหรือไม่แต่ตนนะคะหมายถึงนายพิสิทธิ์เนี่ยก็คิดว่าคงจะด่วนสรุปเนี่ยไม่ได้เพราะบางเรื่องเนี่ยตอบไวก็หาว่าเคลมเร็วฟังเสียงค่ะ
แต่อย่างไรก็ตามทาง สำนักงานการตรวจแผ่นดินก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับเรื่องนี้เราก็ได้ส่งไปยังท่าน ประธานปปช.ในช่วงหลังนี้เองนะครับเพื่อให้ท่านนำไปสู่การพิจารณาในส่วนภายในของ สำนักงานปปช.นะครับแต่ในวันนี้ที่ท่านได้กรุณาได้มาให้ข้อคิดนะครับว่า มันเป็นเรื่องที่ยังไม่ถูกต้องในกระบวนการเนื่องจากไม่ได้เข้าสู่ตำแหน่งนะครับ แล้วก็มีประเด็นต่างๆนะครับผมก็จะได้ รับไว้นะฮะแล้วก็จะได้ ตรวจสอบเพิ่มเติมในประเด็นโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ก็จะดูต่อมาว่าในเมื่อ ผลการตรวจออกมาลักษณะอย่างนี้แล้วก็ สภานิติบัญญัติเองก็ไม่ได้พิจารณาในส่วนนี้เนี่ยทางสตง.เราก็จะมาพิจารณาเองในส่วนหนึ่งนะฮะคู่ขนานไปกับที่เราได้แจ้ง ไปยังท่านประธานปปช.แล้วนะครับเพื่อให้ท่านไปบริหารจัดการกันภายในแต่ในส่วนสตง.นั้นเดี๋ยวผมก็จะขอรับเรื่องนี้ไว้นะฮะแล้วก็จะดูเพิ่มเติมว่า จะมีทางใดทางหนึ่งที่เราจะ รักษาประโยชน์ เงินแผ่นดินในส่วนที่มีการเบิกจ่ายไปนี้อย่างไรนะขอเวลาสักอาทิตย์หนึ่งนะถ้าเราเห็นว่ามีช่องทางที่จะ ดำเนินการเพื่อรักษาประโยชน์เงินแผ่นดินในส่วนนี้ได้เราจะรีบดำเนินการนะครับก็ ถ้าจะบอกว่าเดี๋ยวเร็วไปก็บอกเค็มเร็วอีกนะก็ค่อยๆทำก็อย่าตำหนิว่าช้าแล้วกันนะครับนะฮะก็ฝากทางท่านแต่อย่างไรก็ตามนะในจุดยืนสตง.อะไรที่เราทำได้ก่อนเนี่ยเราก็ พยายามทำนะครับผมว่าคิดว่าดูถ้าอาทิตย์หนึ่งเนี่ยแค่นี้ก็น่าจะพอแล้ว
คือเรื่องของรัฐบาลปัจจุบันเนี่ยเคลมเร็วไงมาเร็วเคลมเร็วแต่พอเป็นคิวเรื่องของคนอื่นเนี่ยอย่าไปหาว่าเคลมเร็วต้องใช้เวลานิดนึงเพราะว่าถ้าทำเร็วเดี๋ยวหาว่ามาเร็วเคลมเร็วอีกอะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ นะ เออ นอก
ตรรกะมันก็ต่างกัน
มันต่างกันมันคนละยุคคนละสมัยกัน นายพิสิทธิ์นะคะยังกล่าวต่อนะคะถึงการตรวจสอบการใช้งบประมาณของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนำคณะ 38 คนที่เดินทางไปร่วมประชุมรัฐมนตรีกลาโหมอาเซียนสหรัฐที่มลรัฐฮาวายสหรัฐอเมริกานะคะตั้งแต่วันที่ 29 กันยายนถึง 1 ตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยโดยใช้เครื่องบินแบบเช่าเหมาลำของการบินไทย Boeing 747-400 มีการตั้งงบประมาณค่าใช้จ่ายไว้กว่า 20 ล้าน9แสนบาทซึ่งปรากฏเป็นค่าอาหารบนเครื่องบินเนี่ย 600,000 บาทว่า ยังไม่ฟันธงปมฮาวายเนื่องจากต้องรอเอกสารการวางบิลจากการบินไทยก่อน ยังไม่ฟันธงค่ะทริปฮาวายนะคะเพราะว่ารอการวางบิลจากการบินไทยซึ่งการบินไทยก็ออกมาบอกแล้วว่า2 เดือน ถึงจะทราบตัวเลขชัดเจน ก็นั้นก็ว่าไป ส่วนกรณีของคุณภักดีโพธิสิริโออันนี้เป็นประเด็นเหลือเกินนะคะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเดี๋ยวมาว่ากันเคารพธงชาติกันก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาค่ะ